รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบ ห้า แห่งนี้นะคะ วันนี้ในช่วง Sunday Focus กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค แปด ได้จัดอบรมโครงการ Detective Team Project เพื่อเป็นการอบรมเทคนิคให้กับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนในการสืบสวนคดีต่างๆ ให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็วค่ะ และในช่วง Sunday Variety บริษัทปตทจำกัดมหาชน ได้เปิดบูธในงาน Motor Expo สองพันสิบสาม เพื่อให้ประชาชนได้รู้จักผลิตภัณฑ์และการบริการที่ดีของปตทค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโรไฟว์รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่ จากปตท
จะไปที่ไหน ขสมกพาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ที่พร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ
คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามสี่แปด
ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมกมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ตามบันทึกทะเบียนประวัติคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย พื้นที่ความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคแปดที่นี่เป็นพื้นที่เลสโซนครับ มีคดีอาชญากรรมอุกฉกรรจ์เกิดขึ้นสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และด้วยวิสัยทัศน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นตำรวจเชิงรุกมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน กองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคแปด จึงมีการตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาในเชิงปฏิบัติการสืบสวนที่มีชื่อว่า Detective Team Project กว่าร้อยชีวิต นักเรียนนายร้อยตำรวจทั้งชายและหญิงที่มีความสนใจที่จะเข้าโครงการ Detective Team Project ตอนนี้นะครับคัดเลือกมาได้ สี่สิบห้า ท่าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่านักเรียนแต่ละท่าน มีความสนใจและมีความมุ่งมั่น อยากจะเป็นนักสืบอยู่ในทีมของ Detective Team Project มากน้อยเพียงใด
โดยส่วนตัวนะคะคิดว่าในการที่มาเข้าอบรม เกี่ยวกับการสืบสวนเนี่ยค่ะคือเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพหรือว่าอาชญากรเนี่ยเป็นผู้หญิงก็เยอะ เราโดยส่วนตัวที่เราเป็นผู้หญิงเราคิดว่าในการสืบสวนน่ะบางทีมันก็ต้องใช้ผู้หญิงอะค่ะบางเรื่องบางราวเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยทำได้ดีใจค่ะแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเรียนรู้ในทีมจากการที่พี่ๆสอนเนี่ยค่ะให้ได้มากที่สุดเพื่อจะนำไปประกอบแล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตการทำงานของของหน้าที่ตำรวจค่ะ
คือผมมองว่าการจะเป็นนักสืบที่จะดูแลเจ็ดจังหวัดเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะเพราะหลักของการสืบสวนก็คือต้องไปดูที่เกิดเหตุ ที่เราไปไม่ทันไงเราก็ไม่ดูไม่ได้ดูที่เกิดเหตุสด พอมาทำคดีมันก็ทำยาก ผมก็เลยคิดกันว่าถ้าเราสามารถถ่ายทอดเสร็จในลักษณะ real time เนี่ยได้ไหมก็ไปหาอุปกรณ์มาติดในกล้องมือถือถ่ายทอดสดมาขึ้นที่จอผมที่นี่ ผมก็ช่วยกันดูช่วยกันวิเคราะห์ได้ทำมาระยะหนึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนช่วย ในการถ่ายภาพมันไม่มี ก็เลยต้องตั้งหลักสูตรขึ้นมาโดยขอผู้บังคับบัญชาตั้งหลักสูตรขึ้นมา เป็นหลักสูตร Detective Team คือการทำงานเป็นทีม ด้วยด้วยการเอาคนมาสอน มาอบรม ตอนนี้อบรมไปแล้วสองรุ่นแปดสิบคน ผลจากการอบรมเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานดีขึ้น แล้วก็ทำสำเร็จมาแล้วหลายคดี ในลักษณะแบบนี้ไม่ต้องเดินทางไปเอง มีที่ชุมพรสำเร็จมีที่นครสำเร็จที่ภูเก็ตสำเร็จสามคดีแล้วที่เห็นเห็น มันก็ได้ประโยชน์สำหรับความรวดเร็วในการทำงานได้ประโยชน์ในเรื่องของ อาการรวมเป็นหนึ่งเดียวของนักสืบการไม่บังข้อมูลซึ่งกันและกัน ช่วยกันทำงานเพราะนักสืบทำงานคนเดียวไม่ได้ต้องทำกันเป็นทีมเราถึงเรียก Detective Team ในหลักสูตรตั้งขึ้นมา
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโรไฟว์รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ บริษัทปตทได้มีพิธีการเปิดบูธนำนวัตกรรมใหม่มาโชว์ศักยภาพในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบ ค่ะ เพื่อให้ผู้ใช้บริการรู้จักผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีของปตทค่ะ
ปตทมีความภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นน้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์ ชื่อว่า พี ที ที High Force นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เนี่ยเป็นการผลิตขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในอากาศยานนะครับ นอกจากนั้นแล้วปตทยังได้เพิ่มสารตกแต่งคุณภาพนะครับ ที่ทำให้เครื่องยนต์จุดระเบิดได้ง่ายขึ้น เมื่อจุดระเบิดได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ก็มีกำลังพละกำลังมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า พี ที ที High Booster นะครับ เราจะได้เพิ่มสารตกแต่งคุณภาพอีกชนิดหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Cleansing Force เป็นสารที่ทำความสะอาดระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดนะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์มีสมรรถนะสูง แรงบิดไม่ตกในทุกๆรอบนะครับ และในส่วนต่อไปที่ปตทนำมาเสนอในงานนี้ก็คือเป็นเรื่องของ พี ที ที Blue Card เป็นบัตรสมาชิกของผู้ใช้บริการผลิตภัณฑ์น้ำมันปตท และก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นในของของปตทที่อยู่ในสถานีบริการนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้นำเสนอเว็บไซต์ของปตทนะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที แมป ดอท คอม จะบอกไว้นะครับว่าสถานีบริการของปตทเนี่ยมีน้ำมันชนิดไหนนะครับ ไปเยี่ยมชม พี ที ที แมป ดอท คอม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับรถยนต์นะฮะเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆของยานยนต์นะฮะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลายนะฮะมาในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะฮะที่เมืองทองธานี มีจัดไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมเลยนะฮะแล้วก็มีรถใหม่ๆนะฮะรถสวยๆแล้วก็ยังมีบูธปตทที่เรียกว่ามาเปิดบูธตรงนี้เพื่อให้ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆของปตทนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ
ท่านผู้ชมคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนได้มุ่งมั่นทุ่มเทสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน และผู้บริโภคอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเรื่องราวต่างๆ ที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคงถูกใจท่านผู้ชมนะคะ หากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที อาร์ มีเดีย ดอท คอม ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ